ตามคำขอนะครับ คืนนี้ขบวน 9 ถึง 51 มีคนขอมาก็จัดให้ นะครับ ถ่าย1ครั้งหรือ2ครั้ง นะครับ หรือไม่ก็นานๆทีถ่าย นะครับ 108 นะครับ เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์เที่ยวสุดท้ายที่จอดชุมแสงครับ หมายเลขอะไรฮะเนี่ย เสียงอัลสตอมแน่นอน 4129 4129 นะครับอัลสตอม เฮ้ยเดี๋ยวตอน11เขาไออัลสตอม 4404 นี่หว่า
โปรดทราบผู้โดยสารที่ทางที่ของรถไฟแต่
รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนหัวจักรหรือเปล่า นะครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านตามด่วนจากขบวนถูกต้องนะครับ จากเปิดเส้นจากสถานที่สองเป็นรถเร็วเที่ยวแรกที่ 108 จากสถานีที่นี้เด่นชายไปสมุทรปราการเพื่อปฏิวัติ
คัน 4 ไฟไม่ติดแฮะติดหน่อยๆโอเคตอนนี้ขบวน 9 มาแล้วนะครับ
มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านตามที่ตัวให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
มาจัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับคนที่ขอมา
รถมีรออีกรถหนึ่งเที่ยวขึ้นครับ
โอเคนี่ก็เป็นรถเร็ว108นะครับที่ล้อหลีกขบวน9นะครับซึ่งขบวน9ตอนนี้เนี่ยล่าช้าเกือบ90นาที นะครับผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าทำไมมันถึงล่าช้าเยอะขนาดนั้น นะครับเอาง่ายๆนะ กลางคืนเช้ากลางวันเย็นอะว่าล่าช้าแล้วนะ โทษครับ เช้ากลางวันเย็นเนี่ยว่าล่าช้าแล้วนะแต่ขบวนรถกลางคืนนี่แหละจะเป็นปัญหานะครับเพราะว่าล่าช้ากันแทบทุกขบวนในสายเหนือนะครับสายใต้ก็เป็น นะครับเป็นหมดแหละ นะครับ พนักงานบอกว่าตู้7มีเกินนะครับ งั้นก็หมายความว่าอาจจะหมายถึงว่าผู้โดยสารเต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับนะ ก็กลางคืนเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับคือนานๆทีถ่ายครั้งหนึ่งแล้วกัน นะครับครั้งนี้เนี่ยก็มาตามสัญญานะครับท่านผู้ชมขอไว้ นะครับมีคนขอมานะครับ ผมก็อยากเห็นด่วน52ที่ได้ QSY เหมือนกัน นะครับโอเค ขบวน9กำลังมานะครับแสงไฟอยู่ทางนู้นสีขาวๆ รู้สึกว่าพนักงานเขาน่าจะพาไปที่รถนอนหรือว่า ผมไม่รู้ว่าที่เดินไป4คนเนี่ยเขาเป็นพ่อลูกกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับเพราะงั้นทางที่ดีคืออย่าไปยุ่งดีกว่า นะครับ โอเค แปลกแฮะตอน1ได้อัลสตอม 4404 นะครับแต่พอมาเป็น108ได้อัลสตอม 4129 มาเฉย วันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วนะครับ กล้องมันเบลอบ่อยมากเลยอะท่านผู้ชมไม่รู้จะแก้ไง นะครับขออภัยด้วย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมกล้องมันเบลอ เนี่ย โอเคมาต่อนะครับ ผมก็อยู่แถวๆห้องน้ำนี่แหละนะครับไม่ได้เดินไปทางนู้นเหมือนแต่ก่อนแล้ว นะครับขอถ่ายตรงนี้แหละนะ โอเคขบวน9กำลังเร่งเครื่องมาครับ จะรับห่วงหรือว่าผ่านมาดูกัน ถ้าไฟแดงอยู่เนี่ยแสดงว่าน่าจะรับห่วง แล้วห่วงคือหมายความว่าอาจจะไปเจอด่วน5214ก็เป็นได้ นะครับ ผมก็อยากเห็นด่วน52ที่ได้หัวจาก QSY ทำขบวนเหมือนกัน นะครับผมถึงต้องมาถ่ายไง นะครับแล้วก็ถ่ายตามที่ท่านผู้ชมขอมาก็คือขบวน9ถึง51นะครับ โอเคขบวนด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวน9มาแล้วครับ รถคลาสสิก CNR นะครับ รถนอนรุ่นใหม่ โอเคมาแล้วฮะขบวน9 QSY หมายเลขอะไรฮะ ผมไม่รู้ว่ารับห่วงไหม น่าจะรับแหละมั้งไม่แน่ใจ ถ้ารับห่วงคือหมายความว่าไปเจอด่วน52นะครับ โอเคปิดไฟ ไฟแดง QSY จะเป็นแดงผสมขาว อุ้ยผ่านนะฮะหมายเลขอะไรฮะ อ๋อผ่านนะ5212นะครับ โอ้ เกือบ90เลยอ่ะขบวน9
โปรดทราบขบวนรถชานชาลาที่2เป็นรถเร็วเที่ยวรอบที่ 108 จากสถานีไปรษณีย์เด่นชัยไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ไว้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวขบวน9เนี่ยผมจะถ่ายให้แน่นอน นะครับ แต่มันติดตรงตังนี่แหละ นะครับไปได้แต่มันติดตรงตัง
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจากจุดรับส่งผู้โดยสาร
ล่าช้าเพิ่มไม่กี่นาทีนะครับสำหรับ108
สถานีปากน้ำโพ นครสวรรค์บ้าน
แต่ขบวน 9นี่แหละ
เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ก็ไปจ่อยทีมที่ปากน้ำโพนครสวรรค์บ้านตาคีลพบุรีชุมทางบ้านภาชีอยุธยารังสิตดอนเมืองและสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ จอดอีกประมาณ 6-7 สถานีนะครับ ประมาณ89 สถานี นะครับ โอเคไปสวยงามฮะ108และ9ฮะ ใครรู้นะครับว่า สเตชันคนบ้ารถไฟเนี่ย ขึ้นขบวนไหนมาคอมเมนต์มาหน่อย นะครับผมไม่รู้ว่าเขาขึ้นขบวนนี้มาหรือเปล่า ผมไม่เห็นเขา โอเค ใครรู้ว่าบ้าไอสเตชันคนบ้ารถไฟมาขบวนไหนก็คอมเมนต์ได้